ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม ทำงานมา ยี่สิบ ปี อายุ ห้าสิบแปด นะครับ เงินเดือน แปดพัน บาท จะได้รับเงินบำนาญต่อเดือนเท่าไหร่ อันนี้จะต้องใช้สูตรเก่าก่อนนะ สูตรใหม่มันเริ่มใช้ปีหน้าปี หกเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อ่านี่นะครับถามมานะถามมาอ่าตอบให้เดี๋ยวก่อนที่จะไปคำนวณการเราไปทราบรายละเอียดก่อนว่าประกันสังคมเริ่มสะสมเข้ากองทุนเท่าไหร่นะครับและวิธีการคำนวณบำนาญนะครับโดยทฤษฎีมันเป็นอย่างไรและเดี๋ยวเราจะไปคำนวณตัวอย่างกัน
เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับเริ่มมีการเก็บเงินสมทบวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้ที่จะคำนวณนะครับเงินกรณีชราภาพหรือคำนวณบำนาญได้เนี่ยนะครับบำเหน็จบำนาญได้ต้องส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราก็ตั้งเลย หกเจ็ด ลบ สองห้าสี่สอง ก็ ยี่สิบห้า ปีเต็มนะณปี หกเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดเริ่มกันในปีนี้นะครับ คราวนี้เราต้องรู้กันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือการกำหนดฐานเงินเดือนของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ คิดจากฐานอะไร ประกันสังคมนะครับ มาตรา สามสิบสาม คิดจากฐานเงินสมทบนะครับ คิดจากเงินเดือนของคุณนะครับ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยคิดจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับและณปัจจุบันยังใช้ตัวฐานนี้อยู่ยังไม่มีการปรับฐานนะครับ ตามที่เคยมีการแจ้งนะครับ รายละเอียดมา อันนี้ยังไม่มีการปรับฐานหรือนโยบายตัวนั้นนะครับ เพราะนั้นก็ต้องรอกันนะครับ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับ เราจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่า อ่ะนะครับ มาคำนวณนะครับ จากโจทย์นะ จากคำถามที่ให้มานะครับ ทำงานมา ยี่สิบ ปีใช่ไหม หกสิบ เดือนสุดท้ายเราติ้งต่างว่า แปดพัน แต่จริงๆแล้ว หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ย มันไม่ได้ยึดเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะ มันยึดเอาเงินเดือน หกสิบ งวดนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายที่เป็นฐานประกันสังคมที่ใช้ส่งนะครับ เท่ากับว่าต้องย้อนกลับไปนะครับในช่วง ห้า ปี ปีสุดท้ายเนี่ยมันมันคงอยู่ปีที่ห้าแหละนะครับ แปดพัน บาทเนี่ยอยู่ปีสุดท้าย ก่อนหน้านี้มันกี่บาทนะก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่ แปดพัน เพราะคนเราเนี่ยเงินเดือนมันขึ้นทุกเดือนอ่าทุกปีใช่ไหมเงินเดือนขึ้นทุกปี ปรับขึ้นทุกปีนะครับ เดือนสุดท้ายย่อมไม่เท่ากันนะ เดือนสุดท้ายต้องเป็นเดือนที่มากที่สุดนะครับ เดือนก่อนหน้าต้องไม่ใช่ แปดพัน ก็ต้อง
หา หกสิบ เดือนสุดท้ายจริงๆให้นะแต่ข้อมูลโจทย์มาแบบนี้นะครับเราก็ต้องใช้ฐาน แปดพัน เนี่ยแหละนะครับในการคำนวณเรามาดูกันวิธีการคิดนะครับ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเท่ากับนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพัน บาทเท่ากับ สองพันสองร้อย บาทเงินบำนาญนะครับที่คุณจะได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย สองพันสองร้อย นะนะครับอ่ะถ้าด้วยฐานตัวนี้นะฐาน แปดพัน นะครับส่งเงินสมทบมาเกินกว่านะครับ ยี่สิบ ปีหรือน้อยกว่า ยี่สิบ ปีก็ตามตารางนี้เลยเนี่ย สิบห้า ปีได้ หนึ่งพันหกร้อย สิบหก ปีได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท สิบเจ็ด ปีได้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สิบแปด ปีได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท สิบเก้า ปีได้ สองพันแปดสิบ บาท ยี่สิบ ปีได้ สองพันสองร้อย บาท ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สองพันสามร้อยยี่สิบ บาท ยี่สิบสอง ปีได้ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ยี่สิบสาม ปีได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท ยี่สิบสี่ ปีได้ สองพันหกร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบห้า ปีได้ สองพันแปดร้อย บาท ยี่สิบหก ปีได้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ยี่สิบเจ็ด ปีได้ สามพันสี่สิบ บาท ยี่สิบแปด ปีได้ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท อย่างเงี้ย มันก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้เรา ได้ทราบกันนะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ มีคำถามเกี่ยวกับประกันสังคมถามกันเข้ามาได้เลย หรือแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับ เรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่ามันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อ ไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม